มีชื่อทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง นักธรรมชาติวิทยาชื่อชาลส์ดาร์วินเดินทางมายังเกาะเหล่านี้เพื่อสังเกตและบันทึกถึงสัตว์หลายสายพันธุ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ผลจากการศึกษาของเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือซึ่งเป็นที่ถกเถียง The Origin of Species ในหนังสือดาร์วินเสนอทฤษฎีวิวัฒนาการ ซึ่งกล่าวว่าทุกชีวิตมีวิวัฒนาการตามเวลาผ่านกระบวนการคัดเลือกของธรรมชาติ ทว่าแม้แต่ทฤษฎีของดาร์วินเองยังไม่อาจอธิบายช่องว่างทางวิวัฒนาการระหว่างลิงใหญ่กับมนุษย์ได้ เขาเชื่อว่าจะต้องเคยมีสายพันธุ์เปลี่ยนถ่ายตรงกลางที่ต่อมาเรียกกันว่า จุดเชื่อมโยงที่หายไป โฮโมเซเปียนเกิดขึ้นมาประมาณ สามแสน ปีครับ แต่แค่ไม่กี่พันปีหลังเนี่ยครับที่ขนาดสมองของเราเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าอ่ะ ทีนี้ นั่นไม่สอดคล้องกับการวิวัฒนาการตามปกติเลยเราต้องใช้เวลาเวลานานมากเลยแต่ว่าทุกวันนี้ นักชีววิทยาก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสมองเราขยายเป็นสามเท่าอ่ะ ในเวลาสั้นแค่นั้นน่ะได้อย่างไรครับมันยังเป็นปริศนาอยู่เลย เป็นไปได้หรือไม่ว่านักบินอวกาศโบราณมีส่วนช่วยเร่งวิวัฒนาการ มนุษย์บนดาวโลกเราตามที่นักทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวโบราณเชื่อ
วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาจุดเชื่อมโยงที่หายไปได้ครับ และนั่นอาจเพียงเพราะว่า โลกไม่สามารถให้จุดเชื่อมโยงนั้น บางทีจุดเชื่อมโยงที่หายไปอาจไม่ได้มาจากโลกนี้ บางทีจุดเชื่อมโยงนั้นอาจจะมาจากที่ไหนสักแห่งนอกโลก
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วิทยาศาสตร์การแพทย์เกิดการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เมื่อนักพันธุศาสตร์ประสบความสำเร็จในการโคลนนิ่งแกะ เทคโนโลยีปฏิวัตินี้ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการเข้าใจเรื่อง ดี เอ็น เอ แต่ผู้มาเยือนจากต่างดาวก็อาจมีความรู้เรื่องพันธุศาสตร์ด้วยหรือไม่
ในบันทึกเทวตำนานของชาวซูเมเรียน พวกเขาอธิบายว่าทำการตัดต่อพันธุกรรมมนุษย์คนแรกได้อย่างไร ฉะนั้นเป็นไปได้มากทีเดียวว่ามนุษย์ต่างดาวมาตัดต่อพันธุกรรมเรานะ เราค้นพบสิ่งที่มีชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวิทยาศาสตร์เข้าไปในถ้ำเล็กๆ หรือว่าบนเกาะเล็กๆ หลักฐาน ดี เอ็น เอ แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามีอย่างอื่นเกิดขึ้นอีก บางทีเราอาจจะพบข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เข้าสักวันหนึ่งว่ามีบางอย่างผสมข้ามสายพันธุ์กับมนุษย์เป็นครั้งคราวในบางช่วงของเวลา
ยักษ์และสัตว์ประหลาดที่ปรากฏในตำนานโบราณจะเป็นตัวอย่างของการกลายพันธุ์ได้หรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้นพวกมันถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์อะไร
มีบันทึกอินเดียเขียนด้วยภาษาสันสกฤตโบราณจริงๆบอกว่าในความพยายามครั้งแรกที่จะสร้างสิ่งมีชีวิต ในจักรวาล เทพเจ้าหรือมนุษย์ต่างดาวนี้ทำพลาด และได้สร้าง สัตว์ประหลาดชนิดต่างๆและยักษ์ ออกมาอะไรทำนองนั้น ทำไมสิ่งที่เรียกว่าเทพเจ้าจึงสร้างสิ่งมีชีวิตลูกผสมพวกนี้มีจุดประสงค์อะไร พวกเขามองดูสิงโตและบอกตัวเองว่า ทำไมเราไม่รวมกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของสัตว์ชนิดหนึ่งกับผิวหนังที่ขับความร้อนได้ดีของสัตว์อีกชนิดหนึ่ง เพื่อนำไปใช้บนดาวดวงอื่นที่แตกต่างจากโลก แล้วพวกเขาก็เริ่มทำการผสมพันธุ์ เริ่มสร้างสัตว์ลูกผสม
นักวิชาการและนักโบราณคดีเห็นตรงกันว่าในช่วงราวๆ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลในยุคหินใหม่ มนุษยชาติก้าวกระโดดไปไกลมากในแง่ของอารยธรรมและการใช้เทคโนโลยี ตามตำนานและเรื่องเล่าต่างๆมนุษย์เรายกย่องเทพเจ้าเป็นผู้มอบความรู้เหล่านี้ให้พวกเขา แต่ถ้าเทพเจ้าเหล่านั้นแท้จริงแล้วเป็นผู้มาเยือนจากต่างดาวล่ะการก้าวกระโดดของมนุษยชาตินี้อาจมีจุดเริ่มต้นข้ามจักรวาลด้วยหรือไม่
เห็นได้ชัดว่ามีบางสิ่งบางอย่างส่งผลต่อหลายทวีปบนดาวดวงนี้เมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลครับ เราเริ่มสร้างพีระมิดในช่วงนั้น ทำไม มันจำเป็นตรงไหน มันเป็นความจำเป็นระดับโลกหรือไม่ ใช่ มันเป็นความจำเป็นที่มาจากนอกโลกนี้หรือเปล่า ใช่
ถ้ามนุษย์ต่างดาวแทรกแซงเพื่อเร่งวิวัฒนาการของมนุษย์ เป็นไปได้หรือไม่ว่าพวกเขามีอิทธิพลต่อมนุษยชาติในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอื่นๆในประวัติศาสตร์ด้วยและถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาอาจจะยังจับตามองเราอยู่หรือเปล่าแม้แต่ทุกวันนี้
เป็นไปได้มากว่าถ้ามีการแทรกแซงทางพันธุกรรมบางอย่างที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวทำกับมนุษยชาติ พวกเขาก็คงจะสนใจอยากดูความคืบหน้าของการทดลองนี้
มีคนถามผมอยู่เสมอว่ามันไม่ไร้สาระเหรอที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวดูเหมือนพวกเราหรือคิดแบบเดียวกับเราในทางใดทางหนึ่งไม่เลยครับ คำถามนี้ผิด พวกเขาไม่ได้เหมือนเราโดยบังเอิญแต่เราต่างหากที่เหมือนพวกเขาเพราะว่าเราคือผลผลิต
แต่ถ้ามนุษย์ต่างดาวผสมข้ามพันธุ์กับมนุษย์จริง ทำไม ทำไปเพื่อช่วยเผ่าพันธุ์ของตนเองหรือหรืออาจเป็นการซ่อนร่องรอยทางพันธุกรรมของพวกเขาไว้บนโลกนี้ อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวใช้ชีวิตอยู่ในหมู่พวกเราหรือไม่ มีชื่อทางด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง นักธรรมชาติวิทยาชื่อชาลส์ดาร์วินเดินทางมายังเกาะเหล่านี้เพื่อสังเกตและบันทึกถึงสัตว์หลายสายพันธุ์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ผลจากการศึกษาของเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือซึ่งเป็นที่ถกเถียง The Origin of Species ในหนังสือดาร์วินเสนอทฤษฎีวิวัฒนาการซึ่งกล่าวว่าทุกชีวิตมีวิวัฒนาการตามเวลาผ่านกระบวนการคัดเลือกของธรรมชาติ ทว่าแม้แต่ทฤษฎีของดาร์วินเองยังไม่อาจอธิบายช่องว่างทางวิวัฒนาการระหว่างลิงใหญ่กับมนุษย์ได้ เขาเชื่อว่าจะต้องเคยมีสายพันธุ์เปลี่ยนถ่ายตรงกลางที่ต่อมาเรียกกันว่า จุดเชื่อมโยงที่หายไป โฮโมเซเปียนเกิดขึ้นมาประมาณ สามแสน ปีครับ แต่แค่ไม่กี่พันปีหลังเนี่ยครับที่ขนาดสมองของเราเพิ่มขึ้นถึงสามเท่าอ่ะ ทีนี้ นั่นไม่สอดคล้องกับการวิวัฒนาการตามปกติเลยเราต้องใช้เวลาเวลานาน